กล้องจ้าพี่น้องจ้า นี่สมัยกล้อง ที่เขายังเล่นกล้องกันอยู่เนาะทุกวันนี้เขาไม่เล่นกันแล้วกล้องอย่างนี้ส่วนใหญ่เขาจะเล่นในมือถือกันหมดแล้วเนาะนี่พี่น้องดูดิ โอ้โหมีกี่รุ่นต่อกี่รุ่นเนี่ย นี่ดูสิดูสิ โอ้โหมีเยอะมากเลย ข้างบนก็มีนี่ ดูดิไม่รู้รุ่นไหนเป็นรุ่นไหน sawsouy ก็ไม่รู้นะ เพราะว่าไม่เคย เล่นกล้องแบบอย่างนี้มีแต่กล้องถ่าย อย่างเงี้ยตัวเล็กๆที่บ้านก็มีอยู่ ตอนนี้ถ่ายมาก็ยังไม่ได้ล้างเลยฟิล์มอยู่ในกล้องก็มี อยู่ข้างในนู่นน่ะ เออมีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อืมกล้องโบราณ เออ หลากหลายมาก อืม อืม ดูเอานะพี่น้องค่ะ มีหลายแบบหลายสไตล์ นี่ข้างล่าง โอเคจ้ะพี่น้องจากคลิปนี้ก็พอแค่นี้กันนะคะ ให้ดูกล้อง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 จ้า